目を覚ますこの闇の中に弱さ捨てて立ち向かう。
เอาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะมาอยู่เราใน Fight of Character นะครับในตัวละครพิเศษปู เซียนหกวิถีนั่นเองนะครับในโมเดลแบบเฮ้ย ทำไมฮะ หน้ามันบิดบิดเงี้ยวเงี้ยววะ บิดบิดบิดเบี้ยวเงี้ยวเฉยเลย เฮ้ยโอ้โหท่าตีธรรมดามันเท่มาก โอ้ไอเซนซูเกะแล้ว โอ้ มาดิ โอ้โหโอ้เชี่ย what oh my god โคตรแรงดู เกือบตายเป็นไงล่ะ skill สอง
対決の時が来たようだな。
โอ้ skill ดาว cooldown เร็วด้วยโอ้ ยังเถื่อนเลยครับพี่น้อง
対決の時が来たよう。
อย่าลืมนะทุกคนผมขอร้อยห้าสิบไลค์นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเอ้ยไม่ใช่ใต้คลิปนะครับทิ้งไว้ในเพจนะ อย่าลืมนะไปกดถูกใจเพจผมผมด้วยถูกใจแล้วกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ถึงร้อยห้าสิบไลค์ผมจะแจกไว้ในเพจนะทุกคน เดี๋ยวผมลองไป จัดไปเต็ม มอนิเตอร์ <laughs> เขาบอกกันเนี่ยตัวมันตลกหน้ามันตลก เท่ปะ <laughs> หน้าเบี้ยวหน้าเบี้ยว ผมได้ใส่ภาษาไม่ได้ใส่ภาษาไทยปะ
対決の時が来たようだな。
เอ้ย เอ้ยมันแรงอยู่นะใช้ได้เนี่ย แรงอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ ดูดิมันมีกี่ skill อ๋อเสียดายมีสี่ skill ก็ ก็นะ ผมว่ามันน่าจะมี skill ที่แบบอัญเชิญสัตว์หางมาทั้งเก้าตัวปะ หรือว่าจะไม่มีปะเดี๋ยว เราดูเราดู เฮ้ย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 
対決の時が来たようだ。
ตกใจหมดเลย จุดสามอะไรเนี่ย
許せ。
โอ้แล้วก็บึ้มระเบิดตู้มนั่นเอง ปูเซียนโฮที โอ้ตาย โคตรไกล ถ้าตีไม่มีถ้าอะไรไม่มีถ้าเดินยังเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัว เอ็น พี ซี อ่ะมันมาจากแมปอานารูโตะ
砕けろ、強化
อ่า Defense อะไรสักอย่างแคท Defense อ่ะ นะ มันเป็นโมเดลธรรมดาเพราะว่า มันจะทำท่าตีไงเนาะในการ์ตูนหรือใน อะไรต่างๆนานาในอนิเมะก็มีแต่นั่งท่าเนี้ยเขาคงเลยทำอะไรมากไม่ได้นะเดี๋ยวจะมั่ว
対決の時が来たようだな。
อีกอย่างมันไม่มี skill อะไรมากมาย อ่ะ buff เหรอเอ้ย
砕けろ、
ค้างเหรอ
強化
skill อะไร โอ้ ชิบะเซียนซี
対決の時が来たようだな。
skill หนึ่งโคตรแรงแล้ว cooldown เร็วด้วยนะ
対決の時が来たようだ。
อ๋อ เออ แล้ว skill R คือแปลงร่างแล้วเป็นอะไรวะตีแล้วเป็นสายฟ้าอะไรอย่างงี้ปะ อ๋อน่าจะมีคาถาอัญเชิญทำไมไม่ใส่คาถาอัญเชิญเข้ามาสัตว์หางอะนะ
対決の時が来たようだ。
แต่ skill สองโคตรเบาเลยไม่เหมือน skill หนึ่งอะ
許せ。
skill E ก็แบบงั้นๆ
対決の時が来たようだ。
เออตาย
砕けろ。
เขียวเขียวกระสุย โอ้ เออ โอ้เพิ่มความแรง skill Q อีก ซี ซี คืออะไรวะสถานะปะใช่น่าจะใช่ สถานะ เอออันที่สองคืออะไรวะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเลย หนึ่งร้อยเลยวะ เทียบ โอ้วิ่งดูแล้ว คือไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ดูดูนะ มีอะไรไหม เพิ่มเลือดอ๋อผมเหมือนแปลงร่างอ่ะแล้วกดแล้วเลือดเพิ่มเลือด โอ้ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
対決の時が来たようだ。
อิโรเซอึ๊บ ชิบะเทียนซี
対決の時が来たようだ。
เย้ โอ้ไม่ติดสถานะโอ้ my god แดมเลยดิอย่างนี้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปให้ไอเซนมันนี้ อู้ skill หนึ่งใหม่ ปู
対決の時が来たようだな。
โอ้โห ว้าว ไม่ติดสถานะนะครับ
対決の時が来たようだな。
stun หน่อย stun stun ไอหน่อย stun ดิ stun ไม่อันนี้คือรอแล้ว stun อะ stun เฉยๆ มี W อ้าว โดด ดาวกระจายก็ได้ เนี่ย โอ้อ้าวมันโดนก็โดน stun อยู่นี่หว่าแล้วทำไมไอเซนเมื่อกี้ กระแทกเราไม่ตายวะ <laughs> อะไรกันเนี่ย
砕けろ、強化水
อะไรมาเราไปให้ไอเซนกระแทกไหม ปึ้งนี่มันกันเวท อะไรวะ
対決の時が来たよ。
โอ้โหคือ มันจะเปลี่ยน แสง skill ใหม่อ่ะ
対決の時が来たようだな。
โอ้เท่เออ E
許せ。
อ๋ออันนี้คือ skill E ไม่เปลี่ยนนะครับมีแค่ W กับ กับ W กับ Q นะที่เปลี่ยน จ้ะปึ้ง
対決の時が来たようだ。
ปะปะไปยัง ไอเน่ตรงนี้มันคือไม่ได้ใช้เลยหรือไง
砕けろ、強化水
สี่อันนะ สี่อัน โอ้คือได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 
波動のきゅうじゅう
วิ่งวิ่งไปโดนวิ่งไปโดน วิ่งไปโดนเอาไม่ทัน โอ้
対決の時が来たようだな。
เฮ้ยมัน skill มันซ้อนขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมป่าวะ เหมือนซ้อนเหมือน skill มันซ้อนขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ลองดูเลย skill หนึ่งเซไอเซน เนี่ย อีมันซ้อนเปล่าวะ เหมือนมันซ้อนขึ้นนะ เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวซื้อเราซื้อ เก้าเค ไหม เหมือนมัน skill
砕けろ、強化水。
อืม กูดาวนานว่ะ ไงเด้ กูดาวนานอะ จบเลยแล้วกัน กูดาวนานอะผู้ชม แต่ยี่ปาดาวกระจายมันแต่ก็ skill หนึ่งก็นี่โอ้ กันเวทก็มี ชิบักเทียนซี
対決の時が来たようだ。
เออมาล้านดิ คือ ชิบักเทียนซี โอเค ร้อยห้าสิบไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ อ่าในเพจของผมนะครับบ๊ายบายทุกคน